สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะคุยหลังเกมกันสักหน่อยนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อเย็นวานนี้นะครับ ฟุตบอลเจลีกนะครับ kawasaki frontale นะครับผมก็เปิดบ้านเจอกับจูบิโลเอวาตาต้องบอกฟอร์มวูนะครับ ฟอร์มวูมันมีประเด็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ มันมีประเด็นตรงที่ว่า การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติก ผิดฝา ผิดลูกผิดฝา ยังไงอะ โอนิกิอะเปลี่ยนตัวแบบว่า เปลี่ยนเอางี้ดีกว่าเปลี่ยนตัวยังไงให้ ให้ ทีมเป็นรองเออดีกว่าเนาะตอนชนาธิป ช่วงเจ็ดสิบนาทีแรกใช่ไหมที่ชนาธิปลงเล่นอ่ะเกมมันดูแบบว่าของฟรอนตาเล่อ่ะดูดีกว่าจูบิโลอิวาตะนะเออก็สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้หมดนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เนาะชนาธิปก็เกือบยิงได้นะโอ้โหเสียดายมากลูกนั้นหลุดกระชากเข้าไปยิงแม่งมันโดนเหลี่ยมเสา เสาอะไรนะ เสานอกเนาะเออออกไปไม่ไม่งั้นก็จะประเดิมกับ kawasaki frontale ในเรื่องของการยิงประตูในเจลีกเนาะโอ้โหน่าเสียดายเลยทีเดียวนะเออนะครับผมแล้วก็ช่วงครึ่งหลังนะก็มีจ่ายแอสซิสต์สวยๆนะแทงทะลุ killer pass ให้แล้วก็ทางด้านของ ริมเส้น ครึ่งครึ่งหลังอะครึ่งแรกครึ่งแรก แทงทะลุอะแทงทะลุเป็น killer pass เลยแล้ว cut back กลับเข้ามาคูบายาชิเอ่อเอ่อวิ่งไปผิดช่องไปหน่อยนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันลูกนั้นนะน่าเสียดายเหมือนกันคะแนนเมื่อวานอ่ะมาดูคะแนนเมื่อวาน มาดูคะแนนเมื่อวานครับท่านผู้ชมครับคะแนนเมื่อวานชนาธิปได้เอ่อหก หกจุดแปดนะเออ หกจุดแปด นั่นเองนะครับ นักเตะเมื่อวานสิบเอ็ดตัวจริงที่ได้คะแนนน้อยสุด เป็นทางด้านโคบายาชิ ยูโคบายาชิครับที่บทบาทอาจจะน้อยไปหน่อยนะอาจจะโดดเดี่ยวไปหน่อยนะครับผม นะครับแล้วก็ นักเตะที่ได้คะแนนเยอะสุด เป็นทางด้านของ มิกิยามาเนะอ๋อยิงประตูได้ไงเอ่อกองหลังที่ยิงประตูได้นั่นเองนะครับผม ภาพรวมนะครับผมก็คะแนนของทางด้านชนาธิปก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะมาหกจุดอยู่ใน หกจุดแปด หกจุดเจ็ด อ่า หกจุดเก้า ก็มี ชินทาโร่ หกจุดเจ็ด ก็ วากาซากิเนาะเออ เรนากะก็ เจ็ดจุดสาม นะคะแนนที่น้อยสุดคือเป็นยูโคบายาชินะเออนะเท่าที่ดูเนี่ยนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนสถิติของชนาธิปว่าเป็นไงบ้างอ่านี่ก็เล่นทางกราบซ้ายเนาะเออนะ หกจุดแปด นะอืม นะครับผมก็ จำนวนการลงเล่นนะครับประมาณเจ็ดสิบอ่า เจ็ดสิบนาทีก็เป็นเหมือนแท็กติกนะก็มองว่าเป็น เหมือนแท็กติกของทางด้าน โอนิกินะที่จะต้องเปลี่ยนตัวในช่วงนาทีที่หกสิบกว่าเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย ลงไปนะครับผมซึ่งผมว่าถ้าชนาธิปเล่นเก้าสิบนาทีก็เล่นได้นะครับผมเออนะครับเล่นได้นะ เมื่อวานโอนิกิหลังจากที่ เอางี้ดีกว่าพอชนาธิปถูกเปลี่ยนตัวลงเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่เจ็ดสิบปุ๊บใช่ไหมครับรูปเกมเปลี่ยนเลย รูปเกมเปลี่ยนเลยแล้วก็ทยอยเอาไอ้สามบราซิลอะ สามบราซิลลงอะ กลายเป็นรูปเกมที่ฟรอนตาเล่ได้เปรียบอยู่นะครับกำลังกดอยู่ท่านผู้ชมตอนที่ชนาธิปเราไม่อยากจะแบบว่าไปอวยชนาธิปว่าเฮ้ยชนาธิปมีแต่ภาพรวมภาพรวมจริงๆภาพรวมจริงๆอ่ะ ตอนที่ชนาธิปลงเล่นเชื่อมเกมแล้วก็ไล่ตัดบอลนะอารมณ์นี้แบบว่า ผมดูเมื่อวานนะ ช่วงครึ่งครึ่งแรกอ่ะ ชนาธิปอ่ะอาจจะอาจจะยังไม่ค่อยมีบทบาทมากเท่าไหร่เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่งจูบิโลอิวาตะมึงเล่นรถบัสใส่ไงมึงเล่นรถบัสทั้งเกมเลย คือ compact แน่นนะครับระบบเหมือนเล่นเหมือนซัปโปโรเลยหลังสามตัวใช้หลังสามตัวแล้วก็กลางแน่นแล้วก็โดดเดี่ยวคือหน้าตัวเดียวนะครับหน้าตัวเดียวนอกนั้นกลางแน่นแล้วก็ลงมาเป็นฟอร์ม formation ก็คือว่าเวลาเล่นตั้งรับอะแม่งกองหลังกองกองกลางกับกองหลังอะแน่นไปหมดเลยมันเลยเจาะยากไง ก็อย่างนี้โดยธรรมชาติฤดูกาลเนี้ยที่ฟรอนตาเล่เล่นยากก็คือว่า ทีมไหนที่เจอฟรอนตาเล่ก็จะเล่นเกมแพ็คแน่นไว้ก่อนรู้ว่าการเล่นการเข้าทำของทางด้านฟรอนตาเล่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะรวดเร็ว เขาก็เลยเล่นเกมตั้งรับไว้ก่อนตั้งรับรอสวนกลับตั้งรับรอสวนกลับอย่างเงี้ยมันก็เลยลำบาก บทบาทที่จะเล่นเกมรุกของชนาธิปในครึ่งเวลาแรกอ่ะก็ก็ก็เลยลำบาก เออ ไม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ย แอดเจมันส่งคือเจมันแปะคืนหลังส่งคืนหลังอีกแล้วนะ ท่านผู้ชมต้องสังเกตดูทั้งทีมนะแม่งไม่ใช่พ่อชนาธิปคือทั้งทีมอะต้องแบบว่ามันมันเจาะไม่ได้ก็ต้องส่งคืนหลังหลายตำแหน่งเหมือนกันที่ได้บอลมันมันเจาะไม่ได้ก็ค่อยๆนวดไปส่งคืนหลังเออส่งคืนหลังออกข้างส่งคืนหลังออกข้างนวด แล้วมีจังหวะเจาะแนวลึกบ้างอะไรเงี้ยแต่มันเจาะไม่ค่อยเข้าไงคือจูบิโลเอเวตะครึ่งแรกอะมึงมาแผนรถบัสเลย มันเลยเจาะยาก ต้องต้องดูสภาพการตอนตอนนั้นด้วยนะเออนะครับ สภาพการตอนนั้นด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ชนาธิปมันมันมีช็อตครึ่งแรกก็มีช็อตจังหวะก็มีช็อตอ่า ช็อตจังหวะที่ ที่ทางด้านชนาธิปแทงทะลุได้เหมือนกันเออแทงทะลุเกือบได้ประตูจากลูก assist เหมือนกันสวยๆนะครับผมแล้วครึ่งเวลาหลังก็อย่างที่ผมผมก็คาดในใจแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอนิกิน่าจะเปลี่ยนช่วงนั้นอะนาทีเจ็ดสิบอะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนออกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยน ก่อนจะเปลี่ยนตัวอีกยี่สิบนาทีในครึ่งเวลาหลังใช่ไหมครึ่งยี่สิบนาทีในครึ่งเวลาหลัง มีจังหวะที่ อพอทางด้านของจูบิโร่โดนนำ มีการเปิดเกมมากขึ้นจูบิโร่เปิดเกมมากขึ้นหลังหลังเริ่มมีอ่ามีช่องให้หลังของจูบิโร่เริ่มมีช่องให้ในการโจมตีนะครับผม ก็ ทำให้ชนาธิปมีพื้นที่ในการเล่นเกมบุกในการโต้สวนกลับนะครับซึ่งเป็นเกมที่ชนาธิปถนัดอยู่แล้วในการเล่นจังหวะเขาเรียกว่า transition จากรับเป็นรุกแล้วโต้ counter attack เงี้ยชนาธิปจะถนัด ถนัดอยู่แล้วถ้าท่านผู้ชมเห็นชนาธิปเล่นในซัปโปโรเอยนะครับเล่นจังหวะซัปโปโรเป็นแนวเป็นเป็นทีมเป็นทีมเล็กที่เล่นบอลรับแล้วโต้กลับอยู่แล้วซึ่งซึ่งมันเป็นเคมีมันจะเข้ากันตรงนี้กับชนาธิปไงแบบว่าเล่นเกมโต้กลับชนาธิปเล่นเกมโต้กลับได้ดีนะเออแล้วลูกลูกที่เกือบยิงประตูได้ก็มาจากการเปิดเกมของจูบิโร่อิวาตะแล้วโดนตัดเกม transition เร็วนะครับผมแล้วโต้แล้วให้บอลมาทางทะแยงมาให้กับทางด้านชนาธิปในฝั่งซ้ายกระชากเข้ามาแล้วก็ยิงโอ้โหลูกนั้นก็ เสียดายเนาะเสียดายเกือบเข้านะแต่ก็ทำได้ดีแล้วล่ะ ทำได้ดีลูกนั้นผมกลัวอย่างเดียวอะลูกนั้นกระชากไปผมกลัวเนี่ยกลัวชนาธิปจะจ่าย นั่นแหละมันต้องยิงอย่างนั้นแหละคือกระชากเข้าไปขนาดนั้นแล้วต้องยิงนั่นแหละเป็นสัญชาตญาณที่จะต้องยิงนะครับไม่เป็นไรครับฝึกซ้อมให้ชำนาญในเรื่องของการยิงประตูนะครับเมื่อโอนิกิ เมื่อ อ่าเมื่อโอนิกิ ต้องการที่จะวางให้ชนาธิปเป็นตัวรุกเต็มตัวอ่ะก็นี่แหละก็คือหน้าที่หลักของเกมรุกสามประสานเกมรุกนั่นก็คือการจบ จบสกอร์หรือว่าการยิงประตูนั่นเองอ่ะเข้าไม่เข้าช่างมัน ขอให้ได้มีจังหวะจบเออ จังหวะเปอร์เซ็นต์จบนี่ก็คือมีมันก็เป็นจังหวะที่ได้ลุ้นประตูไงแต่ถ้าสมมุติชนาธิปกระชากไปแล้วเอ่อรอจ่ายอย่างเงี้ยมันก็เสียโอกาสน่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วนะครับผมก็คือยิงเข้าไม่เข้าช่างมันขอให้ได้ยิงไว้ก่อนเออนะครับไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับผม คือผมก็ไม่อยากจะเข้าข้างนักเตะเรานะ ไม่เข้าข้างแต่มันรูปการมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่า พอเปลี่ยนชนาธิปสรงกระสินธ์ อ่าออกใช่ไหม อ่าตอนแรกเปลี่ยนโตโน่ออกมาก่อนเปลี่ยนชนาธิปออกมาเออพอเอามาซินโยลงไปเอาใครไม่รู้ลงไปอ่ะแล้วก็สามประสานดามิเยาเจ้าสมิธอ่ะเอาคราวนี้รูปเกมเปลี่ยนเลยนะ ถ้าใครได้ติดตามดูตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมนะ พอ นาทีเจ็ดสิบเป็นต้นไปอ่ะเอาละ ทางด้านของจูบิโร่ก็มีการเปลี่ยนตัว แต่โมเมนตัมจากที่ได้เปรียบอยู่ของทางด้านของฟรอนตาเล่กลายเป็นว่า เอ้า ท้ายเกมโดนทางด้านจูบิโร่เวตากดซะงั้นเออกดซะงั้นครอบครองบอลเอามาเข้าทำเข้าเอามาเข้าโจมตีมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นสุดท้ายโดนตีเสมอครับ เออนั่นแหละ อันนี้ต้องบอกว่าโค้ชต้องรับผิดชอบเรื่องแท็กติกการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเลยนะ ผิดเวลา ผิดตัวแล้วก็ผิดเวลาด้วยนะครับผม ซึ่ง ถ้ามันมันจะเข้าคอนเซปต์อย่างนี้ท่านผู้ชม ตัว เล่นดีเปลี่ยนออกตัวกระจอกเปลี่ยนเข้ามา เข้าคือมันเข้าคอนเซปต์นี้เลยเล่นดีเปลี่ยนออก อ่าเล่นดีเปลี่ยนออก ตัวดีเปลี่ยนออกตัวกระจอกเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าอะไรอย่างนั้นอ่ะ เอออย่างนั้นเลยนะครับผมรูปเกมท่านผู้ชมไปดูนะ อ่าช่วงเจ็ดสิบนาทีแรกนะกับช่วงท้ายเกมนะ คนละเรื่องเลย แล้วก็โดนตีตีเสมอนี่เสียหายนะ ก็คือมันจะตามมารินอสไม่ทันไง ก็จะมีสามสิบสี่แต้ม ทางด้านของมารินอสตอนนี้แข่งไปสิบแปดนัดเท่ากับทางด้านของฟรอนตาเล่ มีสามสิบหก ตอนเนี้ยช่องว่างห่างสอง สองแต้มละเออมารินอสโคตรโหดเลยไอ้ ก่อนอ่าก่อนหน้านั้นก็คือมารินอสแข่งก่อน มารินอสถล่ม ถล่มทางด้านคาชิวะเรโซอันดับทีมอันดับสี่นะ อันดับสี่ตอนเนี้ยคาชิวะเรโซตอนแรกอันดับประมาณใกล้ๆลุ้นแชมป์เหมือนกัน โดนโดนไป สี่ศูนย์ นะนะครับ เออ นะครับ ผมว่า ความในความเห็นส่วนตัวนะถ้าชนาธิป ยังไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกผมว่า เกมมันสถานการณ์มันอาจจะไม่ลำบากขนาดนั้น มันอาจจะยังไม่เป็นรองนะครับผม เห็นได้ชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวในช่วงนาทีเจ็ดสิบเป็นต้นไปอ่ะเริ่มทยอยเปลี่ยนตัวปุ๊บอ่ะแม่งเหมือนเอ็มเพลเลอร์ครับ อีหลอบเดียวกับเอ็มเพลเลอร์ครับเลย นั่นแหละทรงบอลนะครับผม แล้วเปลี่ยนมามีประโยชน์อะไรไอ้สามบราซิลน่ะ มาซินโยเจ้าสมิธ ดามิเยาดามิเยาคือต้องบอกยอมรับนะว่าเมื่อเกาะไอ้ฤดูกาลได้แชมป์นั่นน่ะ ฟอร์มโหดฟอร์มดีเนาะแต่ก็ มัน drop อะ ก็ฟอร์มมัน drop ไปแล้วอะเออนะครับ ก็น่าเสียดายนะน่าเสียดายถ้าสมมุติให้ชนาธิป ได้ลงเล่นอีกสัก ประมาณแปดสิบนาทีแปดลงอีกสักประมาณแปดสิบ นาทีแปดสิบห้าค่อยเปลี่ยนตัวออกอาจจะแบบว่าเออมันยังรักษา shape shape การเล่นของของทีมโดยรวมได้อยู่เนาะเออรักษา shape เพราะว่าอย่าลืมนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม จังหวะตัดบอลของชนาธิปถ้าใครสังเกตนะผมเห็นตั้งแต่นัด นัดแรกนัดแรกที่ชนาธิปหายเจ็บกลับมานะจนมาถึงนัดเนี้ย ผมนึกถึงอะไรจังหวะตัดเกมนึกถึงกองเต้เลยหรือไม่ใช่มามาเทียบว่าเหมือนกองเต้นะหมายถึงว่าชนาธิปมี option อีมีมี skill อีกอันหนึ่งคือการตัดบอลครับ การตัดบอลผมเห็นหลายจังหวะเลยว่าชนาธิปตัดบอลได้ดีมากตัดบอลแดนกลางการวิ่งล้วงไปเอาบอลอ่านจังหวะในการ ในการเข้าบอลเร็วแล้วก็ตัดบอลนะครับการไล่บอล อันนี้เป็น เป็นอะไรที่ผมว่าบอกว่ามีประโยชน์นะมีประโยชน์มากแล้วเจขยันไล่ไล่บอล เจขยันไล่บอล ขยันไล่ตัดบอลแล้วมีหลายจังหวะที่เป็น winning ball ที่สามารถตัดบอลได้นะครับตัดบอลได้หลายจังหวะ นัดเมื่อวานก็เหมือนกันมีหลายมีหลายช็อตที่ชนาธิปตัดบอลล้วงบอลมาได้เลยแล้วก็เอามาอ่าเอามาเชื่อมเกมต่อได้นะครับผมอ่ะมาดูสถิติกันหน่อยเล่นไปเจ็ดสิบนาทีเนาะ ยิง ยิงไม่เข้ากรอบหนึ่งครั้งนะครับชนชนกรอบอ่าชนเสาอ๋อชนเสา ชนเสาหนึ่งครั้งนะเออนะครับ พลาดโอกาสสำคัญหนึ่งครั้งเออลูกนั้นแหละลูกที่ยิงแบบว่า ยิงยิงแล้วมันไปชนเหลี่ยมเสียดายเนาะมันชนเหลี่ยม อ่าเหลี่ยมนอกอ่ะโอ้น่าเสียดายมากอ่ะกระชากมาสวยน่าเป็นเป็นเป็นวิธี เป็นวิถีของเกมรุก คือไม่ให้บอลก็คือยิงเลยอย่างนั้นแหละ หลุดไปต้องยิงต้องยิงอย่างเดียวเข้าไม่เข้าอีกเรื่องต้องยิงนะครับต้องยิง นั่นแหละครับเป็นจังหวะที่เราที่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 เป็นสิ่งวิถีเกมรุกต้องทำอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ผม ผมเชื่อแน่ว่าถ้าชนาธิปฝึกซ้อมยิงประตูบ่อยๆนะมันจะเกิดความชำนาญ มันจะเกิดความชำนาญขึ้น ถ้าฝึก ติวเข้มแล้วก็ฝึกซ้อมการยิงประตูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทุกอย่างมาจากการฝึกซ้อมถ้ายิ่งซ้อมหนักซ้อมยิงประตูแบบว่าหลายหลายมุมมุมทะแยงหลายมุมอะไรอย่างเงี้ย บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆความชำนาญพอไปสนามจริงอ่ะ มันมันจะเกิดความชำนาญมากขึ้นไปอีกอ่า ใช่ว่าชนาธิปไม่เคยยิงประตูได้นะในเจลีกใช่ไหมตั้งแต่สมัยเล่นให้ซัปโปโรใช่ไหมก็ยิงได้ เจ็ดแปด ประตูเลยนะฤดูกาลที่ได้ uh, the best of uh, player of the year เออนั่นน่ะปีปีไหนวะปีสองพันสิบแปดหรือเปล่านั่นแหละ เออน่ะโอ้โหยิงเป็นกอบเป็นกำเลยนะเออมิดฟิลด์อ่ะ นะครับ เออแล้วก็ เล่นในนามของฟรอนตาเล่ก็ยิงได้นะครับในในเวทีในถ้วยใหญ่ เอ ซี แอล นั้นก็ลูกนั้นก็สวยช็อตนั้นก็สวยก็คือกระชากกระชากหลบสองหลบสามมั้ง ไอ้กองหลังของไอ้กวางโจวอะนะครับแล้วก็เข้าไปยิงนะครับ ลูกนั้นนะฮะ เออนะสถิติอื่นๆเนาะ สัมผัสบอลโดนบอลประมาณหกสิบเก้าน่าจะหกสิบเก้าครั้งเนาะอืมนะครับ แล้วก็ผ่านบอลแม่นยำนะครับ อ่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เปิดบอลแม่นสองครั้งนะครับผมเปิดบอลยาวแม่นนะครับผมสี่ อ่าสอง สอง เปิดเปิดบอลแม่นสองศูนย์นี่หมายถึงอะไรวะหมายถึงว่าสองครั้งแต่ อ่ามีความแม่นยำศูนย์อย่างนั้นเหรอ แม่นยำหมายถึง killer pass เหรอมันมีจังหวะ killer pass นี่เออ บอลยาวแม่นแม่นยำสองครั้งเออนะครับสองสี่เนี่ยสองในสี่เนาะ ชนะการดวลบนพื้นนะครับ ดวลบนพื้นก็คือการดวลแบบว่าจังหวะมีจังหวะที่จะต้องอ่ามีจังหวะที่ชนาธิปจะต้องเอาตัวรอดห้าครั้งก็อ่า winning ball นะครับสามครั้งนะครับผมเออเอาชนะได้นะครับ ลูกกลางอากาศไม่มีเพราะว่าชนาธิปไม่ได้ถนัดในเรื่องของลูกกลางอากาศเนาะเออ เอ่อแล้วก็ เอ่อเสียการครอบครองบอลสิบครั้งเนาะแล้วฟาวไม่มีถูกฟาวไม่มีนะเออนะครับสกัดบอล ได้หนึ่งครั้งเออสกัดบอลแย่งบอลได้สามครั้งนะช็อตแย่งบอลนะครับเอออันนี้ก็เป็นสถิตินะครับสถิติจากไอโซฟาสกอร์เนาะเออ คะแนน หกจุดแปด ก็กลางๆครับไม่ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับผมสำหรับคะแนนของชนาธิปคะแนนภาพรวม หกจุดแปดแปด เนาะ หกจุดแปดแปด นั่นเองนะครับผม อืมนะครับ ก็ ไอตัว หลักลงมาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ยิ่งเปลี่ยนตัวหลักมา ไอ้ไม่ใช่เปลี่ยนตัวหลักเปลี่ยนตัวสำรองลงมา เปลี่ยนตัวสำรองลงมาปุ๊บนาทีเจ็ดสิบแล้วเกมไม่เปลี่ยนเกมเป็นรองเนี่ยมันก็น่าคิดใช่ไหม มันก็น่าคิดไหม ว่าเอ้ยตอนชนาธิปลงเล่นอยู่เนี่ยในเจ็ดสิบนาทีเนี่ย มันมันทำให้เกมมันดูหวือหวามันทำให้เกมการอ่าฟรอนตาเล่มันดูสถานการณ์ได้เปรียบอยู่แต่พอเปลี่ยนตัวปุ๊บ อ้าวอะไรวะทำไมมันการครอบครองบอล กลายเทโมเมนตัมเทมาทางฝั่งจูบิโลอิวาตะได้ไง แล้วก็โดนกดสุดท้ายโดนตีเสมอ อ่ะ อันนี้มันมันคิดเป็นอื่นไม่ได้ว่าการจัดตัวผิดที่ผิดเวลาของโอนิกินะ อ่าถ้าเราวิเคราะห์นะ นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มาเฮ้ยเราเข้าข้างนักเตะ นักเตะไทยเราอะไรอย่างนั้นนะหมายถึงว่าสภาพการมันเป็นอย่างนั้นคือตอนชนาธิปลงเล่น เจ็ดสิบนาทีแรกเนี่ยเฮ้ยรูปเกมเราได้เปรียบอยู่ เออรูปเกมเราได้เปรียบอยู่รูปเอ่อรูปรูปเกมเราได้เปรียบอยู่ใช่ไหมเออแต่พอ เปลี่ยนตัวหลังเปลี่ยนตัวออกไปเอ้าทำไมรูปเกมเราเสียเปรียบวะเออรูปเกมของทีมชนาธิปเราเสียเปรียบวะ อ่ามันน่าคิดอยู่นะเออใช่ไหม มันน่าคิดอยู่ว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมทำไมเปลี่ยนเปลี่ยน timing ไม่ถูกเวลาเออ สมมุติให้ชนาธิปได้เล่นอีกสักหน่อยนึงอีกประมาณนาทีที่แปดสิบกว่าแปดสิบห้าเออแล้วค่อยเปลี่ยน burn เวลาอะไรก็ว่าไป ใช่ไหม แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนตัวสำรองลงมา ทำอะไรได้ไหมทำอะไรได้ได้บ้างอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้แถมไม่พอเสียประตูอีกต่างหาก เออใช่ไหม เพราะว่าตอนชนาธิปอยู่อยู่ในสนามนะ จังหวะการบีบเอาบอลการตัดบอลนะครับ ช็อตตัดบอลของชนาธิป ทำได้ดีนะ เออชนาธิปไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเรื่องของเกมรุกนะตอนนี้นะผมมองว่ามีในเรื่องของการช่วยเพื่อนในเรื่องการการเล่นเกมรับได้ด้วย นะครับตั้งมาตั้งแต่นัดที่แล้วจนมาถึงนัดนี้ นะครับเออนัดนี้ ถือว่าทำได้ ตามลำดับไปเรื่อยๆท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยครึ่งแรกอะเฮ้ยชนาธิปไม่ค่อยโดดเด่นเลยต้องดูภาพรวมก็คือไม่มีใครเด่นไปกว่าใครมากนักเนาะอาจจะมีกองหลังตัวหนึ่งที่ยิงประตูได้นะอาจจะมีเลนากะที่มีส่วนร่วมกับเกมเพราะใช้ลูกประสบการณ์ลูกเก๋า อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ภาพรวมมันมันไม่ได้มีใครเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยคู่ต่อสู้แม่งมันเล่นเกมรับทั้งเกมเลยนะ คือ มึงมึงบุกมาเยือนเพื่อเล่นเกมรถบัสนะครับคอมแพคแน่นไว้ก่อนหลังแน่นกลางแน่นไว้ก่อนหน้าตัวเดียวอย่างเงี้ย จังหวะ สถิติเอ่อครึ่งแรกอะ จังหวะบุกของจูบิโร่เป็นศูนย์นะเออเป็นศูนย์นะครับ จังหวะบุกของจูบิโร่จังหวะบุกของจูบิโร่เอวตะเป็นศูนย์นะครับครึ่งแรกเนี่ย เดี๋ยวลอง ย้อนไปดูนี่มีสถิติไหมอ่าสถิติสถิติอ่าดูสถิตินี่ อ่าดูสถิติก่อน ของทั้งสองฝั่งนะของทางด้าน อ่า คาวาซากิฟรอนตาเล่กับจูบิโร่อิวาตะเนาะเออเดี๋ยวนะ เออเออเออแอปนี้มันดีให้มันมี มันมีสถิติทุกอย่างเลยนะเออนะครับการครอบครองบอลของฟรอนตาเล่มี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ป๊าดนะแล้วก็ทางด้านของจูบิโร่อิวาตะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะเออนะครับแต่ต้องบอกว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาจบเกมถือว่า ถือว่ากำไรอยู่นะทางด้านของจูบิโร่นะครับผม ช่วง หกสิบเจ็ดสิบ นาทีแรกจูบิโร่อาจจะสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยเพราะว่าโดนกดโดนกดแล้วพอพอโอนิกิเปลี่ยนตัวปุ๊บอ้าวชิบหายเลย กลายเป็นว่าจูบิโร่มีการมีมีจังหวะลุ้นมีจังหวะการครอบครองบอลได้มากขึ้นนะครับผมผมนั่งรถเมล์ไปผมนั่งดูไปเนี่ย ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่นาทีแรกจนมาถึงนาทีเจ็ดสิบนาทีเจ็ดสิบจนมาถึงนาทีที่เก้าสิบบวกห้า ใช่ไหม เออนะครับผม ช่วง เนี่ยฮะ ยิงทั้งหมดนะครับทางด้านฟอนตาเล่ยิงไปสิบครั้งทางด้านของ จูบิโร่เอตะช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายอ่ะมีโอกาสยิงมากก็ประมาณเจ็ดครั้งนะครับผม ยิงเข้ากรอบฟอนตาเล่สามครั้งส่วนทางด้านของ อิวาตะจูบิโร่สองครั้งนะครับผม ยิงไม่เข้ากรอบสี่ครั้งฟอนตาเล่นะแล้วก็ทางด้านของจูบิโร่สามครั้ง การยิงแล้วก็ถูกบล็อกถูกเซฟนะครับผม สามต่อสองนั่นเองนะครับในส่วนของการยิงยิงแล้วถูกบล็อกเนาะเออ เตะมุม ทางด้านของฟอนตาเล่เตะมุมมากกว่าห้าครั้งห้าต่อสองต่อ เตะมุมห้าต่อสองเนาะแล้วก็ล้ำหน้าหนึ่งครั้งนะครับทางด้านของจูบิโร่นะครับนอกนั้นก็เป็นฟาวล์ ใบเหลืองฝั่งละสองเออนะครับ พลาดโอกาสสำคัญ คนละหนึ่งครั้งอืมนะครับ ก็เป็นหนึ่งพลาดโอกาสสำคัญนั่นก็คือโอกาสจากชนาธิปนั่นแหละจังหวะที่ยิงยิงแล้วมันชนเหลี่ยมเหลี่ยมนอกอะนะครับผมเออนะฮะ จังหวะโจมตีอ่ะมาดู อ่าจังหวะรุกสวนกลับเห็นไหมลุกสวนกลับ ทางด้านของจูบิโร่ไม่มีเลยนะจังหวะลุกสวนกลับอะโต้ จังหวะโจมตีสวนกลับเป็นศูนย์นะครับของทางด้านจูบิโร่นะ ยิงภายในกรอบเขตโทษหกต่อห้านะเออ ยิงจากนอกกรอบเขตโทษสี่ต่อสอง ผู้รักษาป้องกันผู้รักษาประตูป้องกันนะครับหนึ่งต่อสอง นะครับผม การผ่านบอล มากกว่านะฟรอนตาเล่มากกว่าเพราะว่าเป็นเป็นผู้ที่เซตเกมบุกใส่เนาะเออแล้วก็ตั้งรับอย่างเดียวจูบิโร่นะ อืม นะครับอันนั้นก็สถิติอื่นๆนะ การเลี้ยง การเสียบอลนะครับเออก็ เสียบอลมากกว่าด้วยซ้ำทางด้านของเห็นไหมจูบิโร่เสียบอลเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับเสียบอลมากกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยอันก็การแย่งบอลก็สูสีอยู่ interception การ intercept ก็คือการตัดบอลเนาะอันล่างสุดก็คือ อ่า ทางด้านของฟรอนตาเล่สามารถตัดบอลนะครับตัดบอลแล้วเอามาครอบครองได้นะครับสิบสามครั้งนะครับสิบสามต่อหกนะครับ การเคลียร์บอล จูบิโร่มากกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย สิบต่อยี่สิบเอ็ดเพราะว่าต้องเล่นเกมรับไงแล้วเคลียร์บอลเยอะกว่า เคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือภาพรวม คุยหลังเกมนะว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงอ่านี่ก็มีกราฟิกให้ดูด้วยนะเออ ดีว่ะ เออนะครับครอบครองบอล เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลนะเออนะครับอืมนะครับเกมบุกนะ ทั้งหมดนะครับผม มันมีครึ่งแรกครึ่งหลังด้วยเนี่ย เออ นี่ไงอ่ามันแบ่งเป็นครึ่งครึ่งด้วยนะครึ่งแรกนี่โอ้โหหกสิบสี่ต่อสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ การครอบครองบอลนะ เนี่ยก็เฉลี่ยแล้วก็คือฟรอนตาเล่ เหมือนจะได้เปรียบนะแต่ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ มันวัดกันที่ยี่สิบนาทีสุดท้ายเนาะเออยี่สิบนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับก็ ตัว ถ้าไอ้พวก สมมุตินะถ้าไอ้พวก บราซิลลงมาแล้วมีการเปลี่ยนเกมทำให้ แต่แต่มองอีกมุมนึงอาจจะมองว่าเฮ้ย มองอีกมุมนึงว่า โอนิกิอาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลงนาทีที่เจ็ดสิบเป็นต้นไป เดี๋ยวจะเหมือนในนัดที่ซัปโปโรเออนัดซัปโปโรก็คือว่าพอเปลี่ยนตัวบราซิลลงมาแล้วก็สามารถที่จะทำเกม ยิงได้ ยิงได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะไม่เป็นอย่างที่คิดมันส่งสัญญาณมาตั้งแต่นัดที่เอ็มเพอเรอร์คัพละ เอ็มเพอเรอร์คัพละนะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นความผิดพลาด การ ปรับแท็กติก อาจจะ ผมมองว่า ผิดเวลาไปหน่อยผิดตัวและผิดเวลาเนาะผิดตัวและผิดเวลาไปหน่อยนั่นเองนะครับ นะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่ อ่ะแลบลิ้นให้ท่านผู้ชมหน่อยเออ เออแลบลิ้นได้เว้ยเออนะครับโอเคครับสวัสดีครับ